กองเท่าไหร่
18แล้วก็ขวดเบียร์20
ขวดเบียร์20
ใช่ค่ะ
5 บาท 8 บาท
มาฟังชัดๆว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ energy เยอะมากนะคะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะทุกคน
อะไรวะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนอาชีพค่ะทุกคนเราจะมาเป็นพนักงานเก็บขยะ 1 วัน
เพราะว่าไม่มีงานทำแล้วนะคะตอนนี้
วันนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาเก็บของแล้วก็เอาไปขายกันมาดูว่าขายของเก่าพวกเศษขยะที่มันสามารถแบบขายได้เนี่ยมันจะได้เงินกี่บาท
ค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะเดี๋ยวขอเก็บพี่แจงใส่ถุงก่อนนะคะ
เฮ้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เขายังเนี่ยเห็นไหมหมาเห่าเลยเห็นไหม
อ๋อไม่ให้เหรอ
ป่าไปตรงนี้ดีกว่า
โอเคมา
เดี๋ยวลูกเห่าลูกเห่าเดี๋ยววันนี้นะคะมาดูกันว่าถ้าเราเก็บขยะทั้งวันเนี่ยมันจะได้เงินกี่บาทบอกเลยว่างานนี้เหนื่อยสุดๆ
ก็เริ่มจากบ้านเราก่อนเลย
โอเคตอนนี้แม่ก็ทำการเก็บขยะ
เดี๋ยวขอเก็บแม่เข้าไปด้วยนะคะ
แม่ตัวไม่ใช่ขยะ เอาโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเก็บบริเวณแถวบ้านเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ใส่พวกถุงมือเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะหยุดพูดสักทีนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บบริเวณแถวบ้านก่อน
ค่ะ
ไปตามมาทุกคน
มาค่ะ
บอกเลยว่าอาชีพนี้นะคะเราไม่รู้ว่ามันจะได้เงินเยอะเงินน้อยนะ
ก็ทดลองเอา
เอาจริงๆนะการเก็บขยะขายเขาว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยนะเพราะว่ามันเหนื่อย
จริงๆอ่ะเราต้องให้เงินอาชีพนี้เยอะ
ๆใช่ไปบอกรัฐบาล อันนี้นี่เจอแล้วนะคะพวกขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหม
ขวดนึง นี่
นี่ไง
เอาทำไมเขาไม่ใส่
เอ้ยเราแยกไหมเอาแบบพวกขวดอยู่กับขวดกระป๋องอยู่กับกระป๋องดีกว่าเพราะเวลาเราเอาไปขายอ่ะมันจะง่าย
โอเค
ขวดกับขวดนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหาบริเวณแถวบ้านไปฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้มันจะเป็นพวกป่านะคะทุกคน
ป่าดงดิบนะคะหรือว่าป่าอเมซอน
น่าจะอเมซอน
คิดว่าแบบเข้าอเมซอนเยอะเกินนะแม่ก็เลยเลียนแบบมา
มันจะมีไหมวะ
นู่น
อุ้ยฝั่งนู้น
ระวังระวัง
อุ้ยเขาเหยียบใส่ต้นไม้
แม่
ทุกคน หักเลยจะโดนด่าไหมวะ
โอ้ยมันนอนไว้นอนไว้
นี่ ไหนขวดนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่เจออีกขวดหนึ่งแล้ว
นี่กระป๋องนี่ขายได้ไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่กระป๋องนี่มันเป็นลูกบอล
ขายได้ปะ
ได้ไหมอ่ะ
ลองไปก่อนลองไปก่อน
ก็อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ๊ยอะไรปักเขาไม่รู้อ่ะ
มันเป็นต้นที่มันมีหนามนี่
โอ๊ยนี่มีหนามนะคะทุกคน
เนี่ยแบบเนี้ยช่วงนี้พี่แจงคือซุ่มซ่ามมากชอบเอาแขนศอกไปโดนนู่นโดนนี่โดนโต๊ะนี่นิ้วก้อยนี่ไม่จำเป็นแล้วนะ
โอเคทุกคนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเขาเห็นเยอะเลย
ค่ะ จริงเหรอ
พวกขวดเบียร์
พวกขวดเบียร์
ไหน
นู่นไง
โอ้โห
นั่นเห็นศาลพระภูมิอ่ะเอาไหม
เอาหมดเอาหมด
เอาหมด
ของแม่นะคะแม่เอามาเรียงไว้เพราะว่าไม่ให้รถอ่ะมันแบบมาทับ
ไปเหยียบดอกไม้เขา
ใช่แต่วันนี้เราจะเก็บหมดเลย
มันเป็นแบบฝนตกใส่ขวดอะไรแบบนี้มันก็เป็นที่เพาะยุงลายไง
ใช่ไปเดี๋ยวเราไปที่นู่นดีกว่า
ปะ
โอเคทุกคนเห็นไหมคะขวดเบียร์จะวางอยู่บริเวณนี้เพราะว่าแม่นะคะเอามาวางกันคนมาเหยียบนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลยนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันว่ามันมีน้ำหรือเปล่าบางขวดอาจจะมีบางขวดอาจจะไม่มีนะนี่
เทน้ำเทน้ำ
แต่ต้นไม้เห็นไหมคือฝนมันตกใส่แหละแล้วก็เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะกูกินเองล้วนๆไม่มีใครจ่ายกูจ่ายเองล้วนๆนะคะเนาะ
อ่ะเก็บต่อทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเก็บพวกขวดก่อนอุ้ยเขาเหยียบ
ระวังระวัง
เอามาวางกันคนมาเหยียบนะคะอุ้ยเขาเหยียบ
เขาเหยียบ
แม่ด่านะแม่แบบรักต้นไม้มากกว่าลูกอ่ะ
แม่ แม่ห่วงจริงๆโอ้ทุกคนบอกเลยว่าอันเนี้ยคือน้ำเต็มขวดเลยทิ้งนะคะทิ้ง เก็บไว้ดีกว่าเนาะเผื่อแบบตอนกลางคืนเวลาขับรถมาทุกคนมันแบบไม่เห็นแล้วเราอาจจะเอาล้อรถไปเหยียบมัน เก็บให้หมดนะคะพวกขวดเบียร์ นี่ก็เป็นน้ำเฮลูบอยโอ้โหทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เราอาจจะได้เงินเยอะนะคะ
อุ้ยนี่รูอะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคนมาดูนี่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 
เขาว่ามี
มีอะไรงูทุกคนมันเป็นรูอะไรวะ
เคยมีปะวะ
มันเป็นรูท่อน้ำเก่าหรือเปล่า
ไม่เคยมีต้องให้แม่มาดู
ใช่เพราะว่าเรากลัวว่างูหรืออะไรจะอยู่ข้างในโอเคก็เก็บต่อ
ต้องให้แม่ไหม
เฮ้ย
อะไร
นี่มานี่มานี่
ตกใจ
ทุกคนเราเจอ นี่ อะไรหนูไม่ต้องกลัวลูกมันแค่ของเก่าลูก กระติก เวกัสกลัวกระติกน้ำทุกคน
อ่ะไปกับมีไปกับมีไปกับมี
เดี๋ยวต้องแยกเวกัสไปก่อนเพราะว่าเวกัสมันแบบมันน่าจะเห็นอะไรแปลกๆแล้วมันเห่านะคะงั้นเราเก็บไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราเก็บที่บ้านเราครบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเก็บข้างนอกบ้าง จ้าเอ๋ทุกคน จะบอกว่าใครมีของเก่ามาแลกเมียใหม่ได้นะคะ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยววันนี้นะคะเขาเป็นโชเฟอร์ไม่รอดหรอกเดี๋ยวจะให้หลานคนถือกล้องมาขับให้ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกไปหาข้างนอกบ้านคือแบบขยะเราได้เยอะแล้วดูดิเต็มรถซาเล้งหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนุ้ยมีตรงนี้อีกมีตรงนี้
นี่ฝั่งนี้
ยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปหาตามหมู่บ้าน
หมู่บ้านใช่
เนาะแล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ขยะเยอะขนาดไหน
ขอแบบเอาฟองท่วมหัวเลยได้ปะ
ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บขยะกันต่อเลยแล้วกัน
ไปเลย
ตอนนี้นะคะคือเรากำลังจะออกจากบ้านแต่ว่าหมาบ้านอื่นอ่ะมันวิ่งออกมากลางถนนแล้วแม่วิ่งไปจับมาคือทีแรกคิดว่าเป็นเวกัสแล้วตกใจนึกว่าเวกัสวิ่งออกถนนแต่ว่ามันเป็นหมาคนอื่นเดี๋ยวเราต้องเอาหมาไปคืนเขานะคะแม่รู้จักเจ้าของใช่ไหมกัดไหมเนี่ย
สตังค์สตังค์
โอ้ชื่อสตังใช่ไหมมีเงินเปล่าเราอะ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวภารกิจวันนี้นะคะเอาหมาไปคืนด้วยแล้วก็เดี๋ยวเอาขยะไปขายด้วยนะคะโอเคป่ะ
Okay.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านเจ้าของของน้องหมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้แม่เอาไปคืนเนาะ
อ๋อหมามาคืน นะ ดึกๆก็ล่นล่ะ
เอาหมามาคืน
โซนเหมือนเวกัสเลยแหละ
เวกัสแบบเวกัสชอบเฮ้ยมี 2ตัวด้วยนะ
ชอบวิ่งออกนอกบ้าน อะไร อุ้ยตัวนู้นอีกตัว
ทุกคนเดี๋ยวลองให้เวกัสดมดมดู
นี่
อ๋อนี่สตังค์นั่นเหมือนแม่นกะ
แม่นั่นผมตัวครับ
เอ้า
มีสองตัว
สองตัวแต่เป็นหน้าฟ็อกนะคะทุกคน โอ้ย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 เราไม่ใช่เจ้าถิ่น
เพื่อนกันอุ้ยสีเดียวกันเลยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเก็บขยะต่อแล้วนะคะ เริ่มจากบ้านหลังนี้เลยไหม <laughs> น่าจะไม่มีอ่ะสะอาดหมดเลย
มีของเก่าไหมคะมีของเก่าไหมมีของเก่าไหมคะพวกขวด
ของแบบขยะอะไรวะ
พวกขวดเนี่ย
เป็นกองเลย
เดี๋ยวเราไปเก็บขยะต่อดีกว่าค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เอาหมามาส่งเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราเห็นพวกแบบกระป๋องขวดต่างๆนะคะอยู่นี่เขากำลังสร้างบ้านกันอยู่นะคะ
เราถามแล้วนะคะว่ากระป๋องนี้ใช้ได้ไหมไม่ใช้แล้วนะคะก็เลยแบบเอามาเก็บ
เป็นกระป๋องที่แบบเขาไม่ใช้กันแล้วนะคะทุกคน
Okay.
ซิลิโคนปะใส่จมูก
ไม่มาเอาเป็นแบบพวกฝาบ้านอะไรหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวว่า ซิลิโคนใส่จมูก
ไม่ใช่คนละเกรดละตัว
โอเค
นี่แล้วก็เก็บให้หมดนะคะทุกคน น่าจะมีอีกเยอะนู่นข้างหลังนู้นก็มีเปล่า
Okay.
ใช่ใช่มา
นี่มาตามมาเจออีกแล้วเราต้องดูรอบบ้านไหม
ใช่
ดูข้างหลังนู้นมาทั้งทีเอาให้คุ้มนะคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยอันนี้เป็นกระป๋องใช่ไหม
ใช่
กระป๋องกับขวดอะไรจะได้เงินเยอะกว่ากันไม่รู้เนาะ
ไม่รู้แต่ว่ากระป๋องอ่ะน้อยมากเลยนะ
กระป๋อง
ร้านบอกว่ากระป๋องได้เยอะ
อ๋อเหรอ
เออโอเค
ราคามันสูงกว่า
เพราะฉะนั้น
งั้นก็หากระป๋องดีไหม
ใช่ใช่ ไม่เราเอาหมดแหละขยะที่แบบไม่ใช้แล้วเราก็เก็บเนาะเก็บเอาไปทิ้งถังขยะงั้นเดี๋ยวเรา
อ่า ใช่ค่ะ อุ้ยอะไร
เอาอีกแล้ว อุ้ยได้แต่แผลงานนี้ขนาดทำความดีอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปหาพวกของเก่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเราจะได้เยอะขนาดไหน
ค่ะลุยต่อ
อีกแล้วกู โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ขยะมาเยอะมากเป็นพวกขวดเบียร์ขวดแก้วแล้วก็พลาสติก
ก่อนที่เราจะเอาไปขายนะคะทุกคนเราต้องเติมน้ำมันรถก่อน
ใช่นี่50 บาทนะคะขนาดนี้ยังไม่ได้ไปขายของเก่านะคะ ไม่รู้ว่าจะกำไรหรือขาดทุน
ต้องเติมก่อนแหละ
เปิดอันนี้เงินหยอดเอ้ยต้องเอาออกมาก่อนเปล่า
ไม่
ต้องออกมาก่อนอะ
เพราะกลัว นี่ อ่ะเปิดฝาเปิดฝาอ่ะแล้วก็เสียบ
โอเค
ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยเลยมันล็อกแล้ว
ไหนวะ
ปล่อยเลยไปเลย
เอาเดี๋ยวเขาถือดีกว่ามา
น่าจะช่วยตั้งนานแล้ว
ก็ยังหาทางออกไม่ได้ไง
ไปไม่ถึงแม่ ให้แม่จัดการนะคะแม่น่าจะชำนาญกว่าเรา
แม่ใส่กระเป๋าเลยแม่
โอ้โหเอาเตารีดไหมแม่
นี่
แล้วก็กดปุ่มเขียวนะคะ
1 2 3อ่ะ
นี่ แล้วน้ำมันมันก็ไหลใช่ไหมเราต้องกดอะไรไหม
แล้วก็กดนะ
ไม่กดแล้วครับ
อ๋อไม่กดแล้วเหรอ
แต่ต้องถือดีๆนะไม่งั้นคือจะตกนะคะเป็นการเติมน้ำมันแบบบ้านๆเนาะ
ใช่ใช่ กินก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไปถึงกินเต่าเหรอ
ไม่กินน้ำมัน
ปิดประตูดิ
ปิดประตูไหนมันรถซาเล้งแม่
ไม่กิน
แม่เล่นมุกว่ะทุกคน
เฮ้ย ได้กี่ลิตร
1.35 ลิตรนะคะก็ถือว่าโอเคนะ50 บาทจริงๆถ้าไปเติมปั๊มใหญ่ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้
ใช่
แล้วก็เขาบอกให้ยกขึ้นอย่างนี้ เด็กปั๊มเด็กปั๊ม
เปลี่ยนอาชีพนะคะวันหลังไปเป็นเด็กปั๊มดีกว่า
ได้โอเคเรียบร้อยนะคะ
ยัง
ยัง
ไม่ได้ปิดฝา
โอเค อ่ะมันปิดได้แค่นี้แหละทุกคน
ไม่ได้ครับ
รถมันเก่าแล้วค่ะเขาว่าแล้วเอารถไปขายดีกว่า
ขายทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวบอกเขานะ
โอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านขายของเก่าดีกว่า
โอเคไปกัน
ป่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เจอแล้วนะคะที่รับซื้อของเก่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวให้เขาชั่งเลย
สั่งเลยเนาะ
เจ้า
สั่งเลยเจ้า
นี่แม่นหมดแล้วนี่นี่ยังไงนี่
ไอแมนหมดเลยเจ้า
มันมีทั้งขวดทั้งแบบกล่องลังพลาสติกเนี่ย
ลัง เราต้องมาแยกขวดแยกกระป๋องแยกทุกๆอย่างเลยนะคะ
เบียร์นี่ รวม นี่นะทุกคนเราก็แยกนะคะมีทั้งขวดแก้วแล้วก็ขวดพลาสติกนะคะขวดแก้วกิโลละเท่าไหร่คะ
กิโล25 ตังค์
25 ตังค์
25 ตังค์หาตั้งแต่เช้ากิโล25 ตังค์
ใช่เติมน้ำมันไป50
ตายแล้วกู
เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าเราจะได้กี่สตางค์นะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้เขาลองชั่งก่อนนะคะ
โอเค
อ่ะทุกคน ลองเอาชั่งดูแล้วนะคะ
อะไร
นี่
10เนาะ
โอ้ย 10 กิโล
10 กิโล10 กิโลทุกคนได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแต่มันหนักมาก ถุงขาดนะคะถุงขาด
อ่ะเดี๋ยวเราชั่งกล่องดีกว่าค่ะกล่องต่อไป
อันนี้ก็เป็นขวดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
5 กิโลมั้งคะ
5เกือบ6อ่ะ5 กิโลเนาะ
6 กิโลเอา
อ่ะ6 กิโลเขาเผื่อให้นะคะ อันนี้เป็นพวก
อันนั้นขวดก่อน
ขวดนี่ก็ขวดพลาสติกนะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
4 กิโล
4 กิโล
4 กิโล
ไม่ได้
10 6 20
16 แล้วก็4
ก็20 กิโลแล้ว
โอเค20 กิโล
Okay. 20 กิโล
สอง
อันนี้ กิโล
ประมาณ 3
3 เกือบ4
4 กิโล
อ่ะ4 กิโลนะคะ
ก็เป็น24ใช่ปะ
24 กิโลแล้ว
คนละอย่าง
แล้ว
โอ้โห
อะไรอย่าง
นี่อันนี้อีกอันนี้เป็นพวกลังแล้วก็มีขวดพลาสติกด้วย
โอเค
ใส่ลูกอันนั้นไป
อันนี้ใส่ด้วย
อันนี้ใส่ด้วย
อันนี้ประมาณ3เกือบ4เหมือนกัน
อ่ะ4 กิโลเขาเผื่อให้ด้วย
เป็นเท่าไหร่28แล้วใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าต้องแยกด้วยว่าอันไหนขวดอันไหนพลาสติกอีก
พลาสติก
ใช่
8 ขวด20
โอเค เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าทั้งวันตอนนี้เริ่มมืดแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวมารวมว่าทั้งหมดอ่ะเราจะได้เงินไปกี่บาท
ใช่
กองเท่าไหร่
18แล้วก็ขวดเบียร์20
คนเดียว20 ได้แล้ว5
ใช่ค่ะ
บาท8 บาทให้25 บาท
มาฟังชัดๆว่าได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ
25 25
25 บาท
25 บาททุกคนบอกเลยว่าวันนี้เราอาจจะได้เงินเยอะนะคะ
อาจจะได้เงินเยอะนะคะ
25
25 บาท
25 บาท เราเติมน้ำมันไป
50 บาท
50 บาทโอเคเดี๋ยวเราจะแบ่งกันนะคะหาร4นะคะ <laughs> ค่าน้ำมันกูยังไม่ได้เลย
แบบขยะเยอะมากเลยนะที่เราหามาได้คือเยอะมาก
เอาจริงๆนะเราคิดว่าเราอะสมควรที่จะเพิ่มเงินเดือนให้กับคนเก็บขยะเว้ยทุกคน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาทำเพื่อส่วนรวมเว้ย
เออ
เนี่ยหมายังบอกว่าใช่เลย
เออ <laughs>
ควรเพิ่มนะจริงๆเพราะว่าเรามาลองเก็บขยะดูแล้วก็เหนื่อยแล้วก็กว่าจะได้เงินแต่ละบาทคือเหนื่อยมาก
ใช่
โอเคก็วันนี้ไปแล้วทุกคนถือว่าขาดทุนนะคะขาดทุนโอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe ให้เราด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ นี่นะคะเงินที่ได้25 บาทนะคะ
จะเอาไปทำอะไรกัน
แม่จะซื้อไข่สักแผง
โอ้แพงเท่าไหร่
ได้ไหมแม่
110 บาท
กลับไปกินไข่ต้มก่อนทุกคน